ผมปาล์มจากสหชัยแมชชีนเนอรี่นะครับ วันนี้ผมจะมาลองเครื่องกลึงให้ดูอีกตัวนะฮะตัวนี้ ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับยี่ห้อนี้ น่าจะเป็นยี่ห้อ Lozenge นะครับผมแต่ว่าตัวนี้ก็ทำที่ไต้หวันนะ จะรูปทรงคล้ายๆกับแยมเลยครับผมแต่ว่าตัวนี้จะเป็น นิ้วมิลในตัวนะฮะไม่ต้องเปลี่ยนเฟือง ขนาดฟุตขนาดเครื่องประมาณ4ฟุตนะครับผมนี่ดูเราเทียบดูได้ง่ายๆนะครับจาก เครื่องแยมข้างหลังนะครับผมตัวนี้ สั้นกว่านิดเดียวครับ ไม่ค่อยต่างกันมากนะครับผมประมาณ4ฟุตนะครับตัวนี้ ระยะกลึงก็ถ้าไม่ได้รวมตัว ยันศูนย์ตัวนี้ด้วยนะครับผม ก็น่าจะประมาณ550ไม่รวมตัว ยันศูนย์นะครับ สเปคใกล้ๆเคียงกับแยมนะครับแยมก็550นะครับตัววงสวิงก็ประมาณ400นะครับผม ตัวนี้เพิ่งลงตู้จากไต้หวันเลยนะฮะก็ ยังไม่ทำความสะอาดนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาลองเครื่องให้ดูนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างแต่ว่าตัวนี้มันจะมีป้ายรอบมานะครับผม เดี๋ยวลองมาเข้าดูแล้วกันนะอาจจะมีตัว high ตัว low นะครับเดี๋ยวเรามาลองรอบเร็วกันนะครับผม ก็คืออันนี้จะเป็นตัวปอกผิวนะครับผม ข้างล่างนี้จะเป็นตัวปาดหน้านะครับ ค่อนข้าง ใหม่เลยนะครับตัวนี้ค่อนข้างสวยเลยนะฮะ ตัว นาฬิกาก็มีนะครับมีตัวเพลาตัดด้วยนะครับผมไม่ได้เป็นเพลานะเป็นตัวตั้งตัดนี้ได้นะครับ ครับผมตัวนี้ผมเปิดรอบแล้วนะครับผม รอบน่าจะประมาณ คิดว่าน่าจะราวๆครับ1,200นะครับผม ลองเข้าคล้ายๆกับยาดูนะครับ อันนี้เร็วสุดนะครับน่าจะ ตัวนี้น่าจะเป็นรอบ2,000ได้นะครับรอบเร็วหน่อย พวกหน้าแท่น เดิมๆแบบนี้เลยนะฮะนี่ผมไม่ได้ทำความสะอาดนะหน้าแท่นคือ ค่อนข้างสวยนะครับสะพานเกลียวพวกมีดอะไรสวยอยู่นะครับผม ใช้งานมาน้อยนะฮะตัวนี้สเปคตัวรูเพลานิ้วครึ่งนะครับผม จะเล็กกว่าแยมนิดเดียวครับ ก็ ถ้ายังไงตัวนี้ ราคา 155,000นะครับผมให้โปรโมชั่นพิเศษนะครับเหลือ 145,000นะครับ ใครสนใจเข้ามาลองเครื่องได้นะครับผมสหชัยแมชชีนเนอรี่ครับปากซอยพระราม2 59นะครับผมขอบคุณครับ